ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้หนึ่งร้อยสิบเก้ากันแล้วนะคะทุกคนก็ชื่อตอนว่าสร้างอำนาจสองนั่นเองยังคงอยู่ในการวุ่นวายวนเวียนอยู่กับการสร้างอำนาจไม่จบไม่สิ้นนะคะโอเคก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ฝ่ามือกังหันพาธาราอี้เฟิงอินได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ทำให้เขาครองอันดับที่สิบสามในบรรดาศิษย์สายนอกทั้งหมด ภายใต้ฝ่ามือกัดเคี้ยวอันตรายนั้นเจ้าเฟิงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้าอยู่กับพายุ ดัชนีชีดารา กระบวนท่าวายุกันโชค เจ้าเฟิงรวมพลังทั้งหมดของเขาลงในดัชนีดาราและกระบวนท่าวายุกันโชค ในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้จำกัดพลังของวิชากำแพงเงินของเขาอีก ประกายแสงสีม่วงปะทะเข้ากับสายลมอย่างรุนแรง เมื่อฝ่ามือและนิ้วเผชิญหน้ากันที่ใจกลางอากาศและปะทะกันกลับไม่ปรากฏแรงระเบิดเช่นที่คิด ภาพนั้นสงบเงียบยิ่งนักจนน่าหวาดกลัว ครึ่งลมหายใจต่อมาก็ปรากฏแรงปะทุขึ้นพร้อมกับที่มันสร้างร่องขึ้นบนเวที ร่างของเจ้าเฟิงถูกส่งกระเด็นถอยไปนับสิบก้าว ใบหน้าพลันแปรเปลี่ยนเป็นขาวซีดแต่ไม่นานก็กลับมามีสีเลือดเช่นเดิม การปะทะก่อนหน้าเกือบทำให้เขากระอักเลือด เขาไม่คาดว่าวิชามนุษย์ระดับต่ำจะมีพลังมากถึงเพียงนี้ในมือของผู้ฝึกตนขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เด็กหนุ่มสูดลมหายใจลึก แม้ว่าเขาจะชนะในวันนี้ มันย่อมเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากโดยไม่ต้องสงสัย จนกระทั่งบัดนี้ทั้งอี้เฟิงอินและเขาต่างได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งระเบิดกังหันและฝ่ามือกังหันผ่าทาราล้วนแล้วแต่เป็นกระบวนท่าที่ทรงพลัง ฝ่ามือกังหันผ่าทารา อี้เฟิงอินโจมตีในขณะที่เขายังคงได้เปรียบอยู่ กระบวนท่านี้ของเขาสามารถใช้ออกมาอย่างต่อเนื่องได้ กระบวนท่าเสี้ยววายุ ดัชนีดารา รูปแบบการเคลื่อนไหวของเจ้าเฟิงพลันแปรเปลี่ยนไปในขณะที่การโจมตีของเด็กหนุ่มกลายเป็นรุนแรงและเฉียบคมยิ่งขึ้น กระบวนท่าเสี้ยววายุนั้นเป็นกระบวนท่าที่สามในสี่กระบวนท่าวายุ และจุดเด่นของมันอยู่ที่การโจมตี คราวที่แล้วดัชนีดาราของเจ้าเฟิงยังไม่เข้าสู่ระดับเจ็ดและกระบวนท่าเสี้ยววายุเองก็ยังไม่ได้ถูกทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ทว่าเขาก็ยังสามารถเอาชนะเฉินเฟิงได้ บัดนี้ทั้งสองกระบวนท่าถูกทำความเข้าใจโดยสมบูรณ์ มันทำให้เขาสามารถเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ การโจมตีที่แหลมคมของเด็กหนุ่มนั้นราวกับมีดที่ปะทะเข้ากับฝ่ามือกังหันผ่าทารา หลังจากที่หลอมรวมกระบวนท่าเสี้ยววายุเข้ากับดัชนีดารา กระบวนท่านี้สามารถตอบโต้ฝ่า ฝ่ามือกังหันผ่าทาราของอี้เฟิงอินได้ เจ้าเฟิงตะลึง พร้อมกับเพิ่มพลังมากขึ้นไปอีก แม้ว่าฝ่ามือกังหันผ่าทาราจะใช้เวลานานกว่าในการใช้ออกมา มันก็มีระยะคงอยู่นานกว่าดัชนีดารา เมื่อรวมกับความที่อี้เฟิงอินนั้นมีพลังฝึกตนที่สูงกว่า ความแตกต่างของทั้งสองจึงเพิ่มมากขึ้น การโจมตีของเจ้าเฟิงพุ่งทะลุผ่านฝ่ามือกังหันผ่านทารา แต่ทว่ามันไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างเต็มที่ กระบวนท่านี้หลอมรวมพลังภายในของอี้เฟิงอินผู้ที่เป็นผู้ฝึกตนขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณลงไป คนสามารถเอ่ยได้ว่าพลังโจมตีของเด็กหนุ่มตระกูลจ้าวนั้นเป็นดั่งธนู พลังโจมตีของมันนั้นสูงส่ง การโจมตีของอี้เฟิงอินก็เหมือนกับเลื่อยต่อเนื่องและทรงพลัง จ้าวเฟิงยังคงใช้กระบวนท่าลมเคลื่อน กระบวนท่าเสี้ยววายุ และดัชนีดาราในการปะทะกับอี้เฟิงอิน แต่ทว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้ทั้งหมดมีเพียงแค่ไม่แพ้เท่านั้น ในอีกด้าน เหงื่อเย็นเยียบปรากฏขึ้นบนหน้าผากของอี้เฟิงอิน ฝ่ามือกังหันผ่าธารานั้นเป็นท่าไม้ตายของเขา และเป็นเพียงกระบวนท่าเดียวที่สามารถป้องกันดัชนีดาราของจ้าวเฟิงได้ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีกระบวนท่าโจมตีอื่น มันก็แค่ไม่มีกระบวนท่าใดที่ระเบิดและสามารถป้องกันดัชนีดาราได้ มีเพียงแค่ฝ่ามือกังหันผ่าธาราที่สามารถป้องกันและโจมตีไปได้พร้อมๆกัน โดยที่แทบไม่เปิดช่องว่าง เมื่อเห็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อของทั้งสอง เหล่าศิษย์สายนอกต่างก็นิ่งอึ้งไป ไม่ว่าผู้ใดจะชนะ การประลองครั้งนี้ก็ได้เกินกว่าที่พวกเขาคาดไว้ไปแล้ว ความสามารถของจ้าวเฟิงได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับศิษย์สายนอกผู้อื่น หวังหยางและเซี่ยอินตงมองหน้ากัน และพบความเหลือเชื่อในแววตาของอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพวกเขาคนใด หากเผชิญหน้ากับเด็กหนุ่มตระกูลจ้าวผู้นั้นเพียงผู้เดียวก็มีแต่พ่ายแพ้ การหลอมรวมของกระบวนท่าเสี้ยววายุและดัชนีดารา สามารถนับเป็นหนึ่งในสิบของการโจมตีที่แข็งแกร่งได้ จากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าจะเป็นการเสมอ จุดตัดสินนั้นคือผู้ใดจะสามารถทนได้นานกว่า กระบวนท่าทั้งสองล้วนแล้วแต่ใช้พลังอย่างมาก แต่ทว่าอี้เฟิงอินน่าจะชนะเพราะเขาอยู่ในขั้นครึ่งก้าวของขอบเขตก่อกำเนิดปราณ หวังหยางเอ่ยคำนวณ การถกเถียงดังขึ้นในบรรดาผู้ชม แต่ทว่าส่วนมากคาดว่าอี้เฟิงอินจะชนะ พลังภายในของไอ้หมอนี่ มากมายเพียงนี้ได้ยังไง บนเวทีอี้เฟิงอินนิ่งอึ้ง ไม่มีเด็กหนุ่มผู้ฝึกตนขั้นแปดในขอบเขตแห่งการรวบรวมคนใดสามารถใช้กระบวนท่านั้นได้อย่างต่อเนื่องเช่นนี้ เคล็ดลมหายใจหวนของจ้าวเฟิงนั้นทำให้พลังภายในของเขามีปริมาณมากขึ้นสองเท่าจากที่ควรมี และยิ่งไปกว่านั้นวิชากำแพงเงินของเขาก็ได้เสริมพลังของเขาให้มากขึ้นไปอีก จากการคาดคำนวณของดวงตาซ้ายของจ้าวเฟิง มีโอกาสครึ่งหนึ่งที่จะชนะด้วยการต่อสู้ยืดเยื้อเช่นนี้ จากสิ่งนี้ก็สามารถเห็นได้ว่าอี้เฟิงอินนั้นแข็งแกร่งเพียงใด หากเขาท้าประลองผู้อื่นที่ครองอันดับต่ำกว่าเช่นเซี่ยอินตงแทนเขาย่อมสามารถเอาชนะได้โดยง่าย แต่ทว่าความแตกต่างของอันดับที่ ยี่สิบ และ สิบสาม นั้นมากมายจนเกินไป เมื่อเผชิญหน้ากับโอกาสเพียงครึ่ง จ้าวเฟิงก็รู้สึกไม่เต็มใจ ในขณะที่ต่อสู้นั้นดวงตาของเขาได้กวาดไปทางหยางชิงชั่นและหนานกงฟั่น ทั้งสองนั้นยืนนิ่งอึ้ง หัวใจจุกแน่นอยู่ที่ลำคอ นอกจากความตื่นตะลึงและประหลาดใจแล้ว ยังมีความรู้สึกผิดปะปนอยู่เสมอ ในฐานะของศิษย์พี่ของเด็กหนุ่มพวกเขาได้ดูแคลนอีกฝ่ายไปยิ่งนัก เมื่อมองไปยังความแข็งแกร่งยามนี้ของจ้าวเฟิง เขานั้นมีคุณสมบัติในการท้าประลองว่าที่ศิษย์สายในจริงๆ จ้าวเฟิงผู้นี้เป็นสัตว์ประหลาดอันใดกัน เขามีพลังต่อสู้ที่น่าสะพรึงเช่นนี้ได้ยังไง องค์หญิงอินเมืองเซียงสูดลมหายใจเย็นเยียบ นางตระหนักขึ้นได้ในที่สุดว่าพรสวรรค์ของจ้าวเฟิงในการต่อสู้นั้น ไม่ได้ด้อยไปกว่าพรสวรรค์ในการทำยาของเขาเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองต่างมีช่วงเวลาอันยากลำบากบนเวที อี้เฟิงอินคำรามอยู่ในใจ แม้ว่าเขาจะชนะเขาก็เสียหน้า และถ้าหากแค่หากพวกเขาเสมอล่ะ เขาย่อมไม่มีหน้าไปมองผู้อื่นอีกต่อไป ดวงตาซ้ายของจ้าวเฟิงเปิดออกอย่างช้าๆและคำนวณสถานการณ์ของพวกเขาตามลำดับ บางครั้งการโจมตีที่แข็งแกร่งก็ไม่ได้หมายถึงชัยชนะ วิธีการต่อสู้ที่แตกต่างออกไปก็สามารถตัดสินผู้ชนะได้เช่นกัน จ้าวเฟิงคล้ายจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ในตอนนี้แสงสีครามบางเบาปรากฏขึ้นบนดวงตาซ้ายของเด็กหนุ่ม มาตัดสินกัน ร่างของจ้าวเฟิงพลันพุ่งทะยานขึ้นไปบนอากาศ และเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวของเขา ฝ่ามือลมลี้ลับ กระบวนท่าวายุกรรโชก ในฝ่ามือของจ้าวเฟิงลูกบอลสีครามซีดเริ่มปรากฏขึ้นรวมตัวกัน กระบวนท่าของเขาดูเชื่องช้า แต่ทว่าความจริงนั้นมันรวดเร็วยิ่งนัก มันดูราวกับว่ากระทั่งสวรรค์ก็ช่วยเหลือเขาในการควบรวมมันไป เมื่อเด็กหนุ่มผลักฝ่ามือของเขาออก สายลมใกล้เคียงก็เริ่มกระโชกพัดอย่างกราดเกรี้ยว ราวกับว่ากระบวนท่าของเขาได้ทำลายทุกสิ่งในทิศทางนั้นผ่านไป กระบวนท่านั้น สีหน้าของผู้คุมกฎชิวแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย ฝ่ามือลมลี้ลับของจ้าวเฟิงนั้นมาจากเด็กสาวในหุบเขาในวันนั้น และเขาได้ทำความเข้าใจวิชานี้พร้อมกับหลอมรวมมันเข้ากับกระบวนท่าลมเคลื่อน เหตุใดจึงไม่หลอมรวมกับกระบวนท่าเสี้ยววายุแทน เด็กหนุ่มตัดสินใจที่จะหลอมรวมเข้ากับกระบวนท่าวายุกรรโชก เพราะว่ากระบวนท่าทั้งสองนั้นมีความคล้ายคลึงกัน นอกจากนั้นการหลอมรวมสองวิชานี้ทำให้พลังโจมตีนั้นคงอยู่นานขึ้น ซึ่งสามารถต่อกรกับท่าไม้ตายของอี้เฟิงอินได้อย่างสมบูรณ์ ฝ่ามือกังหันผ่าธารา ฝ่ามือลมลี้ลับ กระบวนท่าวายุกรรโชก กระบวนท่าฝ่ามือที่คล้ายคลึงกันทั้งสองของเขาปะทะกันอย่างรุนแรง ในเสี้ยววินาทีนั้น หินสีดำสนิทใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาพลันแตกสลายกลายเป็นฝุ่น และฟุ้งกระจายขึ้นไปบนอากาศภายใต้ม่านหมอกสีดำ ฝ่ามือทั้งสองก็เข้าปะทะกัน ตอนแรกนั้น ฝ่ามือลมลี้ลับของจ้าวเฟิงได้สั่นสะท้านไปเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปมันก็กระทั่งแข็งแกร่งขึ้น กระบวนท่าแปลกประหลาดเช่นนี้คืออะไรกัน สีหน้าของอี้เฟิงอินแปรเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง เขารู้สึกราวกับว่าตกลงไปในวังน้ำวนที่ไม่อาจหลบหนีได้ หัวใจของอี้เฟิงอินกระตุกในขณะที่เขาได้ยินเสียงม่านป้องกันที่สร้างขึ้นจากพลังภายในของเขาถูกฉีกออก วินาทีต่อมา ฝ่ามือกังหันผ่าธาราของเขาก็ถูกทำลายลงพร้อมกับความเจ็บปวดที่พุ่งจากแขนของเขากระจายไปทั่วร่างกาย อี้เฟิงอินกรีดร้องพร้อมกับร่างที่กระเด็นถอยหลัง ฝูงชนหันศีรษะตามก่อนจะพบกับรอยเลือดนับร้อยบนร่างของอี้เฟิงอิน กระทั่งบนใบหน้าของเขาก็มีรอยเลือดนับสิบ ราวกับว่าใบหน้าได้ถูกทำลายไป เป็นกระบวนท่าที่น่าสะพรึงอะไรเช่นนี้กัน ศิษย์สายนอกผู้อื่นสูดลมหายใจเย็นเยียบ แม้ว่ากระบวนท่านี้จะไม่ได้สร้างอาการบาดเจ็บสาหัสให้กับอีกฝ่าย แต่บาดแผลที่ปรากฏไปทั่วร่างนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างของพวกเขาเย็นเยียบ กระบวนท่านั้นคล้ายกับวิชาเซียนวายุของสำนัก ผู้คุมกฎพึมพำกับตนเอง บนเวทีทั้งสองร่างเผชิญหน้ากัน แม้ว่าอี้เฟิงอินจะแพ้ในการประลองก่อนหน้า เขาก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ฝ่ามือลมลี้ลับ กระบวนท่าวายุกรรโชก จ้าวเฟิงสูดลมหายใจลึกพร้อมกับที่แสงสีขาวปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาอีกครั้ง รัศมีแหลมคมของมันทำให้ร่างของเหล่าผู้ชมเย็นเยียบ ข้ายอมแพ้ อี้เฟิงอินสะอึก บาดแผลบนร่างเต้นตุบราวกับจะเตือนว่ากระบวนท่านั้นแข็งแกร่งเพียงใด หากพลังของจ้าวเฟิงมีมากกว่านี้อีกนิด ร่างของเขาก็คงจะฉีกกระชากเป็นชิ้นไปแล้ว ยอมแพ้ หัวใจของฝูงชนสั่นสะท้าน แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้ประหลาดใจกับการตัดสินใจของอี้เฟิงอิน เพียงแค่มองใบหน้าอาบเลือดของอีกฝ่ายและรอยเลือดนับร้อยบนร่าง ก็ทำให้พวกเขาต้องสั่นสะท้านด้วยความกลัวแล้ว การประลองนี้จ้าวเฟิงเป็นผู้ชนะ จ้าวเฟิงจะกลายเป็นว่าที่ศิษย์สายในคนใหม่แทนที่ผู้แพ้ น้ำเสียงดุดันของผู้คุมกฎชิวดังขึ้น ในตอนนี้เหล่าศิษย์สายนอกจึงได้ตื่นจากห้วงภวังค์ จ้าวเฟิงยืนอยู่บนเวทีและกวาดตามองฝูงชนเบื้องล่างอย่างเย็นชา เฉินเฟิงและศิษย์สายนอกอีกส่วนหนึ่งหวาดกลัวเสียจนขาอ่อน เหตุผลที่จ้าวเฟิงท้าประลองอี้เฟิงอินนั้นเพื่อสร้างอำนาจของเขา และมีฐานะที่สูงขึ้นในที่นี่ จากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะดีกว่าที่คาด ศิษย์สายนอกผู้อื่นล้วนมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวงและหวาดกลัว ร่างโทรมโชกเลือดของอี้เฟิงอินเป็นตัวอย่างเดินได้นั่นเอง จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้โอ้โหโคตรโหดเลยนะทุกคนก็คือแบบซัดศิษย์สายในร้องเอ๋งเลยนะทีเดียวโหโหดจริงอะไรจริง แล้วก็มินก็จำไม่ได้ว่ามันไปเอาวิชานี้มาจากตอนไหนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็โอเคจบไปแล้วยังไงเดี๋ยวไปฟังกันต่อกับ อี พี ถัดไปนะคะ